กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรามาพบกันอีกแล้ว เช่นเคยนะครับ กับวิเคราะห์บอลเต็งนั่นเองนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลของวันนี้นะครับ ขอมาสรุปทีเด็ดเมื่อคืนที่ทางผมได้ให้ไปก่อนนะครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับ คู่แมนยูกับมิดเดิลสโบนะครับ ผมฟันธงไปให้ในส่วนของมิดเดิลสโบนะครับสำหรับคู่นี้เสมอกันอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งมิดเดิลสโบกินเต็มครับในส่วนของคู่ที่สองแอร์ต้าเบอรินกับโบกุ้มนะครับ ผมฟันธงไปที่โบกุ้มครับ คู่นี้เสมอกันอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ โบกุ้มได้เงินครับ ในส่วนของคู่ที่สามนะครับ เกตาเฟ่กับเลวันเต้นะครับผมผมฟันธงไปที่เกตาเฟ่ครับ เกตาเฟ่ชนะ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ คู่นี้กินเต็มครับ และก็คู่สุดท้ายนะครับในระหว่างของคู่มาร์เซยและฮองเจ้นะครับผมคู่นี้ผมให้ในทางคู่อองเช่นะครับคู่นี้สกอร์จบอยู่ที่มาร์เซยชนะ ห้า ประตูต่อสองครับ คู่นี้เสียเต็มครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมให้ทีเด็ดคู่ไหนและจะวิเคราะห์คู่ไหนบ้างนะครับ เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาวิเคราะห์กันใน บอลอังกฤษนะครับเป็นบอลอังกฤษ เอฟ เอ ครับนั่นเองนะครับ เริ่มต้นกันที่คู่แรกเรามาวิเคราะห์กันในส่วนของทีมสเปอร์นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนั่นเองนะครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด อของคู่นี้กันบ้างนะครับ สเปอร์ไปเยือนไบรตันนะครับ ล่าสุดแพ้ให้กับไบรตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็สเปอร์ชนะไบรตันสองประตูต่อหนึ่งครับสเปอร์ชนะไบรตันสองประตูต่อหนึ่งครับ และสเปอร์ได้แพ้ให้กับไบรตันสามประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็สเปอร์ชนะไบรตัน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูฟอร์มของสเปอร์กันบ้างนะครับหกนัดล่าสุดสเปอร์ชนะสามแพ้สามนะครับ ในส่วนของไบรตัน ฟอร์มค่อนข้างโอเคนะครับ ตอนนี้ชนะหนึ่งเสมอห้าครับผม มาดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของสเปอร์กันบ้างนะครับ สเปอร์นัดล่าสุด เจอกับเชลซีนะครับ แพ้สองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ ชนะเลสเตอร์สามประตูต่อสองครับ แพ้กับเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ชนะมอร์แคมนะครับสามประตูต่อหนึ่งครับ แพ้ให้กับเชลซีสองประตูต่อศูนย์ครับ มาดูฟอร์มการเล่นของในบ้านกันบ้างนะครับห้านัดล่าสุดสเปอร์แพ้กับเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชนะมอร์แคมสามประตูต่อหนึ่งครับชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็ชนะเวสต์แฮมสองประตูต่อหนึ่งครับเสมอลิเวอร์พูลสองประตูต่อสองครับ มาดูในส่วนของไบรตันกันบ้างนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของไบรตันนะครับ เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็เสมอกับคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เสมอกับเวสต์บรอมวิชนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็ชนะแอตตันเอ่อเอเวอร์ตันนะครับเอ่อสองประตูต่อสามนะครับ มาดูในส่วนของ ฟอร์มไปเยือนของไบรตันกันบ้างนะครับ นัดล่าสุดไบรตันเสมอเลสเตอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เสมอกับเวสต์บรอมวิชหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ชนะเอเวอร์ตันสามประตูต่อสองครับ เสมอเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูเรทราคากันบ้างนะครับ คู่นี้ ราคาเปิดอยู่ที่ครึ่งลูกทุกเว็บเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของเบ็ดสามหกห้ากันก่อนครับ เบ็ดสามหกห้าทีมเจ้าบ้านราคาเริ่มอยู่ที่ราคาน้ำนะครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ไหลขึ้นเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้าน มาดูทีมเยือนกันบ้างครับ ราคาน้ำทีมเยือนนะครับ เริ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ไหลลงมาเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ และในส่วนของ เอ็ม แปดแปด นะครับ ราคาต่อครึ่งลูกเหมือนกันนะครับผม ราคาน้ำเจ้าบ้านเริ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ ไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ ในส่วนของทีมเยือนราคาเริ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ไหลลงมาที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ สำหรับคู่นี้แล้วนะครับผม ยังไงสเปอร์เล่นในบ้าน ผมมองว่าได้เปรียบกว่าไบรตันแน่นอนครับ ขอฟันธงสกอร์อยู่ที่สเปอร์ชนะไบรตันสองประตูต่อศูนย์ครับ คู่นี้ผมไปทางสเปอร์ครับ มาดูอีกคู่หนึ่งครับที่เราจะวิเคราะห์กันนะครับ ก็เป็นคู่ของคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับอาร์ลีพูลนะครับ คู่นี้ต่อกันเยอะทีเดียวนะครับ ก็เป็นคริสตัลพาเลซต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับคริสตัลพาเลซเสมอกับอาร์ลีพูลหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาดูฟอร์มหกนัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซกันบ้างนะครับ คริสตัลพาเลซชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามครับ แล้วก็อาร์ลีพูลนะครับอาร์ลีพูลชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับ เรามาดูฟอร์มล่าสุดของคริสตัลพาเลซนะครับที่เล่นนะครับผม นัดล่าสุดแพ้ให้กับลิเวอร์พูลสามประตูต่อหนึ่งครับเสมอไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ชนะมินวอลสองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็แพ้ให้กับเวสต์แฮมสามประตูต่อสองครับชนะนอริชสามประตูต่อศูนย์ครับ มาดูฟอร์มการเล่นของคริสตัลพาเลซในบ้านกันบ้างนะครับ นัดล่าสุดแพ้ให้กับลิเวอร์พูลสามประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็แพ้ให้กับเวสเวสต์แฮมนะครับผมสามประตูต่อสองนะครับชนะนอริชสามประตูต่อศูนย์เสมอเซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อสองอ่าชนะเอเวอร์ตันสามประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูในส่วนของอาร์คลิพูกันบ้างนะครับอาร์คลิพูห้านัดล่าสุดนะครับ เสมอกับเอ็กเซเตอร์นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เสมอกับชาร์ตันสองประตูต่อสองครับเสมอกับสตีฟเน็ตหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เสมอกับคาไลศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็แพ้ให้กับบริสตอลนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับ มาดูฟอร์มการเยือนของอาร์คลิพูกันบ้างนะครับนัดล่าสุดนะครับเสมอกับเอ็กเซเตอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเสมอกับคาไลศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแพ้ให้กับบริสตอลสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็แพ้ให้กับแมนฟิลด์สองประตูต่อสองนะครับชนะลินคอล์นนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูในส่วนของราคาแต่ละเว็บกันบ้างนะครับ ราคา ต่อเหมือนกันหมดเลยนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับมาเริ่มดูราคาน้ำกันที่เบ็ดสามหกห้ากันก่อนเลยครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ไหลลงไปที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ครับ สำหรับทีมเจ้าบ้านมาดูทีมเยือนกันบ้างครับ ศูนย์จุดแปดแปด ครับราคาเริ่มต้นไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ และก็ในส่วนของเว็บ เอ็ม แปดแปด นะครับราคาเริ่มต้นเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไหลลงเป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผม จากการวิเคราะห์แล้วผมมองไปทาง ให้คริสตัลพาเลซนะครับฟันธงสกอร์ครับชนะอาร์คลิพูสองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ผมไปทางอาร์คลิพูครับ มาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับ คู่ต่อไปผมวิเคราะห์ในส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับฟูแล่มนั่นเองนะครับเรามาดูห้านัดล่าสุดของคู่นี้ที่ได้เจอกันนะครับ ล่าสุดแมนซิตี้ชนะฟูแล่มสามประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็ชนะสองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็ชนะสี่ประตูต่อศูนย์นะครับชนะสองประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะฟูแล่มสองประตูต่อศูนย์นะครับเรามาดูฟอร์มการเล่นของแมนซิตี้กันบ้างนะครับหกนัดล่าสุดชนะห้าเสมอหนึ่งครับในส่วนของฟูแล่มนะครับชนะหกนัดล่าสุดนะครับชนะไปสี่นะครับเสมอสอง ทั้งสองทีมฟอร์มค่อนข้างดีทีเลยดีเลยทีเดียวนะครับมาดูฟอร์มของแมนซิตี้กันบ้างนะครับห้านัดล่าสุดนัดล่าสุดเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับชนะเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับชนะสวินดอนนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะอาร์เซนอลสองประตูต่อหนึ่งครับชนะเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาดูเกม ในบ้านของแมนซิตี้กันบ้างนะครับห้านัดล่าสุดนะครับแมนซิตี้เปิดบ้านชนะเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชนะเลสเตอร์หกประตูต่อสามครับชนะลีดเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับชนะวูฟหนึ่งประตูต่อศูนย์และชนะเวสต์แฮมสองประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูในส่วนของฟูแล่มกันบ้างนะครับ ห้าฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของฟูแล่มนะครับเสมอแบล็กพูลหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับชนะสโต๊กสามประตูต่อสองครับชนะเบอร์มิงแฮมหกประตูต่อสองครับชนะบริสตอลหกประตูต่อสองครับชนะเรดดิ้งนะครับเอ่อเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับมาดูฟอร์มการเยือนของฟูแล่มกันบ้างนะครับนัดล่าสุดชนะสโต๊กสามประตูต่อสองชนะเรดดิ้งเจ็ดประตูต่อศูนย์ เสมอกับบริสตอลศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเสมอกับลูตันทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอกับเบสตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับ คู่นี้เปิดราคาอยู่ที่มีสองลูกครึ่งกับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ คู่นี้ไปดูราคาน้ำของเบ็ดสามหกห้ากันก่อนเลยครับ ทีมเจ้าบ้านนะครับเปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไหลลงมาเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า ครับและในส่วนของ เอ็ม แปดแปด นะครับราคาเจ้าบ้านเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับไหลลงไปที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็ทีม เยือนนะครับราคาเริ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ สำหรับคู่นี้ที่ผมได้วิเคราะห์นะครับ ผมมองว่าคู่นี้แมนซิตี้ เล่นเต็มร้อยครับบุกแน่นอนครับคู่นี้ผมให้แมนซิตี้ชนะสามประตูต่อศูนย์เป็นขั้นต่ำนะครับคู่นี้ฟันธงไปที่ แมนซิตี้ครับ เรามาดูอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่สุดท้ายของวันนี้ที่ผมวิเคราะห์นะครับเป็นคู่ของคิดเดอร์มินเตอร์นะครับผมพบกับ เวสต์แฮมนะครับ คู่นี้คิดเตอร์นะครับหกนัดล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนะในส่วนของเวสต์แฮมนะครับหกนัดล่าสุดชนะสี่แพ้สองนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของคิด เดอร์มินเตอร์นะครับห้านัดล่าสุดนะครับชนะ เลมิงตัน สามศูนย์ ครับแล้วก็เสมอกับ คูสเซเตอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับชนะ เคตเตอริงนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะยอร์กซิตี้สามประตูต่อศูนย์ครับและแพ้ให้กับเอเรฟอร์ดนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับมาดูเกมเล่นในบ้านกันบ้างนะครับห้านัดล่าสุดชนะเลมิงตันนะครับสามประตูต่อศูนย์เสมอกับครูเซเตอร์ซิตี้นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ชนะยอร์กซิตี้สามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะ ฟาสเลนเซลติกนะครับสองประตูต่อหนึ่งชนะเรดดิ้งสองประตูต่อหนึ่งครับมาดูในส่วนของทีมเวสต์แฮมกันบ้างนะครับ ห้านัดล่าสุดของเวสต์แฮมนะครับแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็แพ้ให้กับลีดสามประตูต่อสองนะครับชนะนอริชสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ชนะลีดสองประตูต่อศูนย์นะครับและก็ชนะคริสตัลพาเลซนะครับสามประตูต่อสองครับมาดูฟอร์ม เล่นไปเยือนกันบ้างนะครับของเวสต์แฮมนัดล่าสุดแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อสองชนะวัตฟอร์ดสี่ประตูต่อหนึ่งครับแพ้ให้กับสเปอร์สองประตูต่อหนึ่งครับและแพ้ให้กับอาร์เซนอลสองประตูต่อศูนย์นะครับเรามาดูราคาน้ำของคู่นี้กันบ้างนะครับ ราคาน้ำเปิดอยู่ที่สองลูกกับลูกครึ่งนะครับผมราคาน้ำของเบ็ดสามบวกห้านะครับเริ่มอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับไหลลงไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับสำหรับทีมเช่าบ้านมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดแปดห้า ครับและในส่วนของเว็บ เอ็ม แปดแปด นะครับราคาน้ำของทีมเจ้าบ้านเริ่มอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ไหลลงมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับสำหรับคู่นี้ผมได้วิเคราะห์แล้วนะครับผมมองไปทาง คู่นี้ค่อนข้างที่จะต่อเยอะเลยทีเดียวครับสองลูกถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับเวสต์แฮมต่อผมขอรองไปทางคิดเดอร์มินเตอร์นะครับผมคู่นี้ผมฟันธงสกอร์ที่เวสต์แฮมเอาชนะคิดเดอร์มินเตอร์ได้อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งครับผมมองไปทางคิดเดอร์มินเตอร์ครับผมคู่นี้ฟันธงครับ ครับเรามาสรุปกันอีกทีนะครับว่าทีเด็ดวันนี้สี่คู่ผมได้ให้ทีมไหนกันบ้างนะครับผมสำหรับคู่แรกนะครับคิดเดอร์มินเตอร์กับเวสต์แฮมครับผมฟันธงไปทางคิดเดอร์มินเตอร์ครับคู่ที่สองนะครับแมนซิตี้กับฟูลแลมครับผมฟันธงไปทางแมนซิตี้ครับคู่ที่สามนะครับคริสตัลพาเลซกับฮาร์ตลีพูลครับผมฟันธงไปที่ฮาร์ตลีพูลครับคู่ที่สี่นะครับระหว่างสเปอร์กับไบรตันนะครับผมฟันธงไปที่สเปอร์ครับ ฟันธงครับ